ฝาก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 กยาามยุงแกัดโอ้โหมึงแกล้งกราที่หนอนราะกูยังไม่เห็นบทเลยาวาวไม่มีกคายานางผู้ใหญ่แต่นี่ เร็วๆๆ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 ๆวๆๆๆๆๆๆๆนๆๆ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 ๆนๆๆๆๆๆๆันๆ้ๆยๆๆๆายๆๆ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 ้ๆๆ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 ้ๆๆาๆนๆๆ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 ๆ่ๆกๆๆ

มันยังมีความสุขไงใช่ยากมากเลยส้างความกาวชุณมือตัดกปนแล้วนมองมองคุณก็พูดแบบนันแหละไม่ผ่หรอมไม่ทำหรอันนี้ี่กแีุ่เขาที่บพี่นุกหนักกว่าเดิมอีก จะตั้งเียนอีกินเลยกินเลยเกตี้กตัาสิมันเกิดปีนี้นี่เฟอร์ไพเยอะไหมชอบมหมชอบไมชอบมาาาเออนี่เออเ้าตั้นกับบอยแล้วไม่ต้องหันหมดแล้ว มีช้อนมเถอะจด้ต้องตักยานี้จ um ุกจเลยตักเบยบอดี้พายเค้กร็เคาราว่าทำไมมันมีกบนดีเกมือตางอยากเกีกมือต่งเ่่ะเกมตังมาหายทีแล้วจะมีกินบ้างไหมเนี่ย ไม่เคยนะโอ้กินได้ยี่สิกว่าคนเลย่ไฉันได้ม่ลัเอออาิรวยเปล่าเลยเอา้เราดีกินกันทมเลยปายเปิดป้อนทุกคนไหมใช่ใช่ป้อนทุกคนไมป้อนทุกคนได้มาถ่ายทีละรูปได้ไดเริ่มจากฟัน ฟอนดอนดให้เอา้นบอยกั้กนได้ไดเอาไเอาไปอนคือบอยได้คือไม่เอาได้ได้ไเออกูยังนอออนด่อตัดตัดมาตัดมาแล้วไกไม่ใช่ดิอนหทุกคนฟอนเจ้าของวันเกิดดิใช่เออันนี้ถูกอนี้ถูกอนด์เอาเออเเอออน ไม่ไม่ก่อเดเออจไม่ชอบให้ใครมาป้อนอะไรอย่างเงี้ยเด้สักทีวันนี้วันเดียวไอ้แกวันเดียวได้ได้ไดไดไม่ตเสียล้วไเสียตรงไหนก่อนอกี้ต้อกไหมดช็อตไม่ใช่ตายรไหนก่อนรตรงไหนกไนตรงไหนก็ได้ที่เออหญ่จะป้อนให้อะองรอยากเยอเออสิยากอายถายไปไหนเนี่ยอะไรไคัเล็กเลกไคเล็กเมันหลายคนเดี๋ยวพอทอเดี๋ยวพอยทอน ไอ้ถ่ายรูปเปล่าถ่ายอยู่ปะแกสีมมันล้วนกันจะบ้าเอ้ยต้องสามคนเลยเออกินมือเหยีดหยียดถ่ายรูปบ้านอาหารสดเบบีบอาหารสัตดสดจากโรงงาน ใหญ่มากอ่ะันแลวไแพงม่ก็ใคไหไหนไหนนี่ไปล้างมือเมื่อกี้แล้วเว้ยมีชิมก่อนด้วยเหรอเฮ้ยเป็นัเรียก มันอยากจะป้อนยังไงนะอ่ะ huh. ถ่ายไอยู่ก่อนะอยากให้อยากให้ข้าทำจมูกหรือปากสองสองี่เลยวะจมูกก็เป็นแผลออกแล้วแม่มองยิ้มมาเลยคุขอยิ้มแบบเมื่อกี้มรงนี้ ตนนั้นล้ที่เราโบกหน้าแอ่เอากินเอากินกินเข้าไปกูเลยกินเข้าไปโอ้โหโอ้โุกินขออหสสามเหการแต่งหน้าได้ผลบอกแล้วให้โอเคแล้มีช้อนใหญ่ว่านี้ไหมทำไมวะจะ่อทีคนจะ่อทเราบอนที่อังก่อน์มีต้องมีตองต้อง ร้อยก็กินก่อนใอาอนยอามาให้อาอเลยจะเกิดต้องจะอวันเกิดดิหนอาี่หไม่ใช่เลี่ดี ม่ายวีโออยู่มามามถ่ายให้ถ่าย้ถ่ายให้ไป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 กลองเราขอทงแล้วกันนะแแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไกลพอไม่มันถ่ายวีดีโอวไม่อยู่ใช่ไม่มันไม่ไกลพอ่งอเอ้ยมึงเหยีบออกไปดิเหยีบออกไปเหยียบอไปเอเคโอเคอเโอเคเอโอเคเออโคเโอ เดิดยำหน่อยดิยำหน่อยมันมองมันเห็นแต่หัวอ่ะอ่เละมันวิดีโอวิดีโอกินเลยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคนอื่นมาป้อนมาไกลอีกนะสูบหมอกได้ไหมเนี่ยใกล้เหลือเกินอ้าวจบแล้วหรอ อร่อยเนี่ยอร่อยมากการเป็นการไม่ได้กินเลยอันนี้เป็นเียยวอร่อยไหมมันไม่หวานมาก